กัน
นะ
พี่แท็ก
เมื่อวันเหรอ
ฮะเมื่อวานอะไรเมื่อวานเกิดเหตุอะไร
เมื่อวานยังขนลุกอยู่เลย
อะไร คนลุกอะไรคะ
พ่อไม่ได้อะไรพี่แท็กนี่
อะไรก็ไม่ได้อะไร
แต่หนูเกรงเหรอ
ไม่ได้เกงไม่ได้เกง
แล้วจะโทรหาพ่ออีกแล้ว
ไม่ใช่ก็บอกบอกเฉยๆว่าเออมานะเราก็ต้องบอกเขา ก็บอกเขาว่าวันนี้พี่ย่ามาเราก็
อ่ะ แท็ก
สวัสดีค่ะ
แท็กจะพักเดี๋ยวพี่ดูช่องให้เดี๋ยวพี่กับพี่ยาดูช่องให้
อะไรนะ โอ้ยพี่อย่าเลย
แกแกแกยืนให้รู้ว่าเป็นช่องแกไว้เอออะ
เออเออแค่แค่แค่รู้แค่นี้พอโอ้ยตะกุกตะกักตะกิกตะกัก
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ตะกุกตะกักเออแล้วมันเป็นอย่างนี้
แล้วพี่อยู่ในเหตุการณ์พี่ไม่ห้ามเขาล่ะ
พี่ห้ามอะไรได้ละแกพี่เกรงกิเดสกามากเนี่ยปวดกล้ามเนื้อไปหมดแล้ววันนั้นน่ะ
เนี่ยอยู่กับพี่เอกอยู่กับอะไรก็ห้ามเขาสิเขาทำอะไรก็ห้ามเขา
ห้ามไม่
ห้ามเขาบ้าง
ห้ามไม่ได้พี่ก็คือยุอยู่แล้ว
เออไม่ต้องยุไม่ต้องยุ
ยุวกาชาติพี่เป็นยุวกาชาติ
แต่ยุทำไมล่ะพี่ก็มีอะไรก็อันนี้บ้างเออห้ามห้ามบอกว่าเอ้ยเป๊กนะอย่านะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกไม่มีไมค์ขยายเสียงอะไรให้พวกพี่หรอ
โอ้ยไม่ต้องมีเนี่ยพี่เสียงดังอยู่แล้ว
นี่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 มีนี่นี่
มี
เออมี
นี่นี่
ช่องเขาต้นทุนต่ำอุ้ยแต่ละพูดดังไปไหม
นี่พี่
ช่อง
พี่เขา
อุ้ยเขา อุ้ยอุ้ยช่องเขาต้นทุนต่ำจังเลยอะค่ะช่องคุณธัญญ่ามีไมค์ทั้งเจ็ดอันน่ะ
คิด พี่ย่า เออพี่ย่ามาช่องผมอะพี่
เอาพี่เป๊กมา
อ๋อ
ครับ
แล้วเป็นไงน้อง
ก็ก็เดี๋ยวกำลังจะขายครับพี่
อ๋อ
พี่พี่พี่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมพี่
ได้พี่
ก็เขาจะไปว่าอะไรก็ทำมาหากิน
จะไปทำอะไร
ไม่ได้ว่าเลยเนาะ
ได้
อีแท็กอีแท็กอีแท็กจะโทรไปทำทำ
ทำมาหากินนะพี่เนาะ
อืม
ครับพี่พี่พี่อย่าทำเสียงนิ่งๆดิพี่ร่าเริงเหมือนคุยกับผมปกติแต่พี่
พระเดชพระคุณอะไรคะ
ไม่นี่นี่เริ่มไลฟ์แล้วเหรอ
ครับผมไลฟ์แล้วครับพี่
อ้าวอ้าว
พี่เป๊ก
โอเค
แบบแบบ
ฮะ
อ้นค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่พี่เป๊กตม
พี่เป๊กโทรมาค่ะ
เออ ก็ไม่ไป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 บอกเขาว่าเออพี่ย่ามาตรงนี้นะเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
โทรมาเลยโทรไป
อีแท็กเขายังไม่รู้ว่ากูมา
อ๋อ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
แค่นี้นะ
แล้ว
เอาเดี๋ยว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 
พี่
ทำไมอยู่ดีวางใจเย็นหน่อยพี่
มีมี
เออพี่แล้วแล้ว
ตามาลิกิ่งอาจารย์ตามาลิกิ่งติ่งมาลิกาค่ะ
พี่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 ไอรายการพี่เนี่ยมีคนเขาบอกว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการนะไอคนละเป๊กอ่ะ
อืม
อืมชื่อเป็นชื่ออะไร
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็น
ทำไมอะพี่
เปลี่ยนชื่อเป็นคนละหลายเป๊ก
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้
อืม หลายไป
เฮ้ย
โอ้ยตะลุยบุย
หลายคน
เออ
นะนะครับพี่
เออเออเออไวพี่พี่เป๊กแล้วเราแล้วมาจะพี่จะออกมาบ้านได้ไหมเลยเอารถตู้ไปรับได้ไหมเนี่ย
ตู้รถตู้อะไรอ่ะ
เอารถไปรับได้
ไหนนี่ไลฟ์เริ่มไลฟ์กันยังอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์แล้วครับพี่ไลฟ์แล้วครับพี่
เริ่มไลฟ์แล้วเริ่มจะไลฟ์แล้วเริ่มจะไลฟ์แล้ว
อ๋อเริ่มจะไลฟ์แล้วแล้วแล้ว
อันนี้นี่นี่พี่พี่ถามจริงๆเออคนอยากรู้เยอะมากผู้หลักผู้ใหญ่อยากรู้หมดเลยนี่ถามดรวริกาตลอด
ผู้หลักผู้ใหญ่
พี่ปองพี่ปองพี่ปองก็ถามตลอดบอกว่าตกลงเนี่ยเขารักกันอยู่ไหม เราเราเรา
ถามเหมือนเมื่อวานเลยอะ
ไม่เราเราพูดเราพูดเราพูดไปสิว่าเรารักเรารักเขาอยู่ไหมเรารักเขาไหมล่ะ
ด็อกเตอร์
เสียงเขาดังเลย
ฮะพูดแต่พูดเบาๆ
เอ๊ะเออนี่มันมองเห็นหน้าไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคพี่พี่อยากเห็นได้ใช่ไหม
เออ
ได้ผมจัดให้พี่
แล้วไอ้ที่เขาบอกว่าพี่ไปง้อพี่พี่ยาเนี่ยพี่ง้อยังไง
เปิดเปิดวิดีโอซิทำยังไง
พี่ง้อยังไงเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจว่าเป็นนัก
พี่เป๊กพี่เป๊
เอ
ก
อ
เออเออยังไงเออ
เออยังไง
พี่เป๊กสวัสดี
ยังไง
เรารักเขาเราก็บอกเขาเรารักเขาเราบอกรักตลอดใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อ้นทำไมทำหน้างั้นน่ะ
อ้นอ้นลุ้นว่าพี่จะตอบว่าอะไรอ้นลุ้น อ้นลุ้นพี่
แล้วเวลานั่งอยู่เราก็บอกว่ารักเขารักเขาแล้วยังไงล่ะเราจะมาอะไรยังไง
มันจะไม่รักไงพี่ถามตลกนะ
เห็นไหม ใช่ไหม เรารักมากใช่ไหม
ฉ่ำฉ่ำแล้วใช่ไหมพี่ฉ่ำแล้วใช่ไหม ฉ่ำใช่ไหม
แล้วพี่เป๊กก็ไม่กล้าด่าดรมาริกาไง
ที่ พี่ที่นี่เขามีชำกันแปดขวดนะถ้าพี่มานี่ละแฉะเลยล่ะ
แค่เลยอ่ะขายอะไรวันเนี้ย
ฮะ
ขายเยอะไปหมดเลย
ขายได้ไปหมดเลยวันเนี้ย
แล้วนี่อ่ะ
ขายวีซีขายขายมะขาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ย่าไม่คุยเลยตอนนี้พี่ย่าไม่พูดด้วยเอาดีๆนะ
เออ ยังไงเอาดีๆ
คุยเยอะหน่อยน้อง
เออ
พี่ย่ามาช่วยขายบะหมี่
เออดูที่พี่ย่าเขารักพี่นะเขาขายบะหมี่ให้ด้วยพี่
มาขายบะหมี่แล้วก็กำลังหาหาสถานที่ปล่อยบะหมี่ให้ด้วยเดี๋ยวจะไปขายหนุนแนวนุ่งแนวหน้าขายหมดเลยตอนนี้
สถานที่ปล่อยบะหมี่
สถานที่ปล่อยบะหมี่
คืออะไรอ่ะ
ที่ขายไง
อันนี้คนดูไลฟ์เขาจะเห็นเราเหรอเนี่ย
เห็นดิพี่เขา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 ได้แค่ยินเสียงเขาก็รู้รู้จักแล้วพี่
เออ เออเออเออแค่นี้เอามึงเอานี่แหละเออถือไปเลยอ่ะมึงตามนี้เออเอ้ยหล่อนะเราอ่ะ
เอา
เออ
ได้ไงมีสวยขนาดนั้น
เออ
อะไรนะอะไรนะ
อ่า
อะไรนะอะไรนะ
เมียสวยมาขนาดนั้น
เมียสวยขนาดนั้น
ปักตะกร้าแล้วเหรอ
อุ้ย
เออ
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 เอออ่ะอ่ะอันนี้สิอ่ะพี่ย่าอยากขายเลยพี่ย่าอยากขายเลย
เออเอาสิ เอาสิสะบัดบ๊อบค่ะ
เดี๋ยวนะขอขอบอกราคาแป๊บหนึ่งได้ป่ะ
เออได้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 
วิซีสองร้อยเท่าไหร่วะ
ราคาดีมาก
โอ้
สองร้อย
นะ
ราคาราคา
สี่สิบ
พี่ย่าไม่ต้อง
สองร้อยสี่สิบเก้า
พี่ย่าไม่ต้องห่วงเวลาวันนี้เวลาที่เหลือ
สองสิบเก้าหรอสองหนึ่ง
สองสี่เก้า
เออ
เก้า
สองหนึ่งเก้าเหรอ
สองหนึ่งเก้ารวบไปเลย
สองหนึ่งเก้านะวิซีกับนมผึ้งจ้ะ
เออ เอาช่วยกันขายเอาทำมาหากินสองผัวเมียเร็ว
เอออะ
เออลองลองดูซิอ่ะ
เบิร์ดคำซีว่าวแล้ว
อดีตค่ะอดีต
อุ้ยอุ้ยพี่พี่เออ
อุ้ยอดีตนะ
ยัง
ไอ้เขาก็ง้ออยู่เราน่ะ
มันก็ไม่เกิดขึ้นปัจจุบันแล้วหรอ
เอออันนี้เขาก็ง้ออยู่โถพี่ยาก็
เออ อ่ะพี่ยาก็เออจะช่วยอะไรยังไงอะไรก็ว่ากันไปเอาเอาเอาเออเออไม่ไม่ต้องเออ
จะมา เออเออ เออทำไมหน้ามึงเบอร์หน้าเบอร์นะเออมึงเอ้ยพี่เขยมึงหน้าดีๆสิ
เออก็ไปอยู่เนี่ยพี่สไปพี่เขย
เออเออ
เขาก็ไม่รู้
พี่
มองมองไม่เห็นหน้าเมียเลยตอนนี้
จะพูดอะไรไงเพื่อนๆ
มองไม่เห็น
อะไรนะ
มองไม่เห็นหน้าเมีย
มองไม่เห็นหน้าเมีย
เออก็อยู่ตรงนี้ก็ไป
ตรงนี้ไม่มีเมียพี่จ้า
อ้า
มีแต่อดีตจ้าพูดเร็วพูดเร็วพูดเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่อดีตเมียจ้า
เออ
เออเออ
เออเออ
มีแต่อดีตเมียจ้า
ทุยสองวัน
เอ้ยสองวัน
ก็นั่นแหละสองวันก็อดีตก็คืออดีต
เออแล้วพรุ่ง
อ
เออ
นี้ล่ะ
าจเป็น
พรุ่งนี้
อนาคตเหลือเยอะ
พรุ่งนี้เป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อพรุ่งนี้เป็นเรื่องอนาคตไว้เริ่มอ่อนแล้วพี่
ไม่แต่หมายถึงมันก็คืออดีต
เออ
อยู่ดีสิ่งแหม
อาจเป็น
ปวดหัว เออมึงเอาหันทางนี้กะเออ
เพราะเรา คู
เออ่ กัน
กันมาแต
ว่าแต
แต่
่
ชาติไหน
ชาติไหน
จะรักรักเธอตลอดไป
รักเธอตลอดไป
ทำอย่างนี้นะขึ้นไลฟ์ด้วยกันเลยดีกว่า
เป็นลม
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนด่า
อะไรแล้วพี่เป๊กพี่พี่เป๊กไลฟ์อยู่หรือเปล่า
พี่ปิ๊กแล้วอ่ะ
พี่เป๊กไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ไลฟ์อ๋อไม่ได้ไลฟ์ขึ้นด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อวานเรียกไอ้ เมื่อวานจะเรียกไอ้แทง
อืม
เรียกไอ้เป๊ก
มาเรียก
กูจะขายมึงก็โทรหาพ่อไง
เออ
เออก็ก็ขาย
เออ
อ่ะ
ไปสิ
โอ้ยขอโทษค่ะ
นี่ไม่พี่เป๊กเขาชอบไลโปวิซีอ่ะให้แกขาย
ไลโปพี่เป๊กเขาชอบเขารู้ใจเราอ่ะพี่
เออเออ เออ อ่ะยังไงสิก็ว่ามาสิ
ให้พี่เป๊กขายเลย
แล้วเราก็ชอบใช่ไหมไลโปเนี่ย
เขาเขาเรียกว่าลิโป้มัน
พ่อเรียกลิโป้
ลิปโป้ลิปโป้
คือไลโป
ลิโป้
ลิปโป้พี่ลิปโป้
เออเป็นยังไงมันเป็นยังไงคุณสมบัติเป็นยังไงคุณสมบัติ
นี่นี่พรีเซนเตอร์สวยด้วยนี่ดูโอออร่าต่ำเลย
เออ เออเป็นยังไงล่ะ มันเป็นยังไง
ซีไง
อ๋อ
เช้ามากินแล้วดี
เออ
เออ
อืม
อะไรไงอีกล่ะ
ดีกระปี้กระเป๋า
มึงไม่รู้เหรอคะ
เออรู้สิพี่โอ้รู้อยู่แล้วผมรู้ใจพี่อยู่แล้ว
เออ มึงก็ช่วยอธิบายสิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไลโปเนี่ยไม่รู้เหรอมัน
มันช่วยอะไร
ไงบ้าง
เออ
โอ้ยมันดีมันดีอยู่แล้วพี่นี่วิตามินซีสูง
มันเป็นยังไงนะพี่ย่าวิตามินซีวิตซ
ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวเสริมสร้างภูมิจ้าเดี๋ยวเราชงให้เลยให้ชิมนะคะคือตัว
ี เออ อ่า
เออ
นี้มาพร้อมกับนมผึ้งต้านแก่
อ่
กัน
อืม
นี่คือนม
แก่
า
ผึ้งนะนี่คือนมผึ้งต้านแก่
นมผึ้งนมผึ้ง ใช่ใครไม่สะดวกแก่นะคะกินตัวนี้เลย
เออ
ไม่อยาก
อืม
เออ
งับง่าก็ตัวนี้ผสมไปมันจะนัวมากนะคะ
มีหน้าเหรอพี่เป๊กกินทุกวัน
ใช่
เออ
อืม
มีหน้าพี่เป๊กกินทุกวัน
กินทุกวัน พี่เป๊กจะผสมวิตามิน
ครีมมาริกาทุกวันอ่ะ
อ่า
อืม
เฮ้ย
เอออ๋อพี่เป๊กเขาจะผสมไอ้นี่ด้วย
นี่
อะไรนะอะไรนั่น
อะไรนะนมผึ้ง
อะไร นมผึ้งด้วย
นี่นมผึ้งค่ะให้ดู
อ๋อพี่ทำให้พี่เป๊กกินทุกวันแบบนี้
ไม่ค่ะแกทำของแกเอง
เอาโอ้โถพี่ก็พี่ก็ชงให้เขาหน่อยก็ได้แหม
โอ้
ไอ้ด็อกเตอร์ชิม
เออ เออเลิศนมผึ้ง
เออ
อร่อยเลิศ
และวิตามินซี
จะ
อืม
เออ
ได้สาวๆสวยๆ
กินแล้วหน้าตาจะดีแล้วก็เปล่งปลั่งไหมเหมือนกับพี่ย่าไหม
ใช่แล้วอร่อยด้วยนะคะรสชาติดีมากด้วยค่ะ
ใช่
เออไปเลยเออเออ
อ๋ออันนี้เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบนี่คือได้ไปสองอย่างเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งถุงใหญ่สามสิบสอง ใช่ค่ะหนึ่งถุงใหญ่สามสิบซองแล้วก็ได้นมผึ้งไปด้วยค่ะ
โอ้รส
เออเลิศเลยเลิศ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 
เลิศ
จัดไปเลยอุ้ยอร่อยไหม
ตอนนี้เหลือ
ไปเลย
อร่อยพี่หมดแก้วเลยอ่ะ
โอ้เลิศอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่การ
อร่อย
หมดแก้ว
แสดงนะนี่คือมันอร่อย
มันอร่อยไง
มันสดชื่น
แต่ว่ามันมีนมผึ้งมันนัวไปอีก
มันนัวมันทำให้หอม
อืม มันจะไม่มันจะไม่เปรี้ยวมากนะคะรสชาติจะเหมือนส้มเลยเหมือนเหมือนดื่มน้ำส้มคั้นเลยค่ะนี่พูดจริงให้ไฟล่วงลง
อ๋อ
เออ
มาใส่อีกแท็กเลยค่ะ ว่าพูดเรื่องจริงจริงๆนี่
เออพูดเรื่องจริง
นะ
พูดจริงมันเหมือนเหมือนดื่มน้ำส้มอ่ะเพราะมันเป็นอะไร
ใช่
อ๋อ
นะนวัตกรรมเลยนะหมี
ไลโปโซมอล
เออที่มันเป็นแบบ
เพราะว่ามันจะค่อยๆปล่อยวิตามินซีทีละนิดทีละนิดแล้วทำให้วิตามินซีถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
ใช
อืมแล้วแล้วแล้วตอนนี้พี่เป๊กอยู่ไหนพี่
่ โอ้ย มันไม่ส่งเสริมกันขายเลย แท็ก
เมียกูรู้เมียกูรู้เห็นข้างหลังก็รู้อยู่แล้วอยู่
เอ้ยข้างหลังเขาลง
ทุกคนอย่าลืมนะระหว่างที่ดูไปนะก็กดสั่งซื้อไปด้วยเลยนะคะ
เออได้ได้
ใช่ราคาดีนะคะสองหนึ่งเก้า
เออเป็นกิจการภายในครอบครัวนะคะ
เออไปเลยไปเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งถ้าเกิดว่ากิจการนี้เนี่ยทะลุ ทะลุทะลุโป่ง
เออ
เออเขาก็คงจะไปแบบว่าเออส่งเสริมการค้ากันไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เออ
โอเคนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งกดค่ะ
อืม กดเลยค่ะอันนี้อันนี้ให้ไปเลยนะอันนี้มอบไปเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยจ้าก็เลยจ้า ใช่ได้ไปสองชิ้นแบบนี้อันเนี้ยสามสิบ
คู่กัน
วางแล้วเหรอ
ซองแล้วก็ได้อันนี้ไปด้วย
เออ
วางแล้วเหรอ
สองร้อยสี่สิบเก้าบาทจ้ะ
แล้วแกไม่ลาเขาหน่อยเหรอ
เอา
ไม่ใช่เขาเขาวาง
เขาวางไป
เอา
อ้าวแล้วสุดท้ายกันที่ประโยคว่าอะไรอ่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งกดค่ะไง
เออ เออค่าจัดการทนกดค่ะ
แล้วพ่อไปเลย
แล้วพ่อไปเลย
พ่อก็กดไงพ่อก็กดไปเลยเซคุณบายไปเลยจ้ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เอางั้นเราขายเนาะ
มึงมึงเปิดใหม่ดิ
เดี๋ยว
กลัวพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมาเฟียพี่
เดี๋ยวมันมีมาเฟียเดี๋ยวมันมีมาเฟียของเขาอยู่เอาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวมันมีมาเฟียมา
อีหลอบนี้นะคะนี่คือได้อันนี้แล้วก็มีอันนี้ไปด้วยสองหนึ่งเก้าถูกไหมคะ
อ๋อ เออ
ใช่ใช่ไหมมันสองถึงเก้าได้
มีชั้นสอง
เออ
คูปองเหรอคะ
ใช่สองหนึ่งเก้าได้คูปอง
เออ แล้วคูปอง
สองสองร้อยสี่สิบเก้า
อ้าว
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวคนบอก
สองร้อยสี่สิบเก้า
โอเค
แป๊บนึงเราแป๊บนึง
ทุกคน
อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำด้วยเพราะว่า
ใช่
เออ
วิซีมันจะทำให้คอลลาเจนใต้ผิวแข็งแรงค่ะ
แล้วผิวที่มันฟืดๆฟืดๆมันจะแบบนุ่มๆมันจะผิว
เออ มีหน้าล่ะพี่อ้นพี่ย่าแบบว่าผิวดีมากเลย
อ่าก็
ผิวดีมากนะ
คุณแม่ตาลอยไปถึง <laughs> คุณแม่กินกับแก้มหน่อยกับแก้มหน่อยเอามาค่ะ
อ่ามะขาม
เก้าก็ราคาดีนะครับมีได้หนึ่งแถมหนึ่งนะ
นี่ไง อ่
ใช่ค่ะหนึ่งแถมห
เออ
าหนึ่งหนึ่งอ่า
นึ่งสองสี่เก้า
อร่อย
สองสี่เก้าจ้า
กับแก้ม
สองสี่เก้านี่เลยไลโป
ไลโปลิโปอ่านว่าลิโปหรืออะไรโปแล้วแต่
ใช่
มันเป็นนวัตกรรมไลโปโซมอลแล้วใครที่เป็นสิวเป็นรอยสิวตัวนี้ช่วยเพราะมีซิงค์ด้วยค่ะ
อร่อยป่ะเปรี้ยวๆอืม
อ๋อ
ตัวนี้นะคะเลิศอร่อยชงแล้วแบบว่า
ใช่
มันอร่อยมากทุกคนถ้าใครอยาก boost ผิวเร่งด่วนนะแนะนำตัวเนี้ยสองซองแล้วก็อันนี้สี่ช้อนอืมใช่
เสริมสร้างภูมิด้วย อืมไม่เป็นหวัดบ่อย
ใช่หรือใครฟึดฟัดแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ยตัวนี้เลิศ
อ๋อไอ้ตัวนี้
ตื่นมาจามแล้วน้ำมูกใสๆอะค่ะอืมนั่นแหละ
ถูกต้องทุกคน อันนี้สำคัญนะเพราะว่าปกติอะพวกภูมิแพ้เนี่ยพวกแพ้อากาศพวกแพ้แอร์อย่างเงี้ยอันนี้สำคัญมากเลยนะทุกคนฟึดฟัดฟึดฟัดอย่างเงี้ย
ตัวนี้ไม่มีห้าภาษาลองละ ไม่มีห้าภาษา
จมูกวัวพวกจมูกวัวเออในหนึ่งห่อมีกี่ซองนะฮะพี่
สามสิบค่ะ
อืม
อ่า
สามสิบซองแล้วก็ได้ตัวนี้ไปด้วยอันนี้แถมนะคะหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยสี่สิบเก้าบาทปกติสองร้อยเก้าสิบวันนี้สองร้อยสี่สิบเก้าจ้า
อืม เออ อืม
รวบไปเลยถ้ามีคูปองดีๆนะคะเหลือสองร้อยอ่อนๆเอง
รวบไปเล ย ใช่ค่ะ
กดไปด้วยนะคะทุกคนกดไปด้วยนะคะทุกคน
ราคานี้
กดไปเลย
เรื่องเรื่องของเขาเราก็เข้าใจแล้วก็เราก็อยากจะรู้แต่ว่าเราก็กดไปด้วยนะคะ
ใครกินแหนมแล้วเรอคะดิฉันไม่
เออ
ไม่ได้กินไหมไม่ใช่ฉันเนาะ
กินใครคะไม่มี อาจารย์ใช่ไหมด็อกเตอร์อาจารย์เนี่ยอาจารย์อีกแล้วไม่ใช่อาจารย์
ไม่ใช่นะ เนอะ
น่าจะใช่แน่เลย
ไม่นะ
กินไส้กรอกอีสานครัวบุญปากใช่ไหมคะอาเซน
บุญฝากไปกินเมื่อวานเมื่อวาน รอเรา
เราจะมารอต้นลมไม่ได้นะคะดรมาริกา
ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
เออแม่เราไอ้แท็กไปจัดการสิ
นี่พี่อ้นพี่ย่า
อีแท็กไปจัดการนี้
เวลาไลฟ์กับผมนะ ไม่ตดก็ไม่ตดก็หลับ
นั่นไง
วันนี้เดี๋ยวมีตดหัวลมด้วยเดี๋ยว
ก็ลิโปเมื่อกี้ไงมันก็ออกมาปรึ้ง
นั่นไง
เออ
นี่
ด็อกเตอร์เหม็นแหนม
เอาเอางี้ เอากาแฟมาเลยดีกว่ากาแฟมาให้ด็อกเตอร์ชงให้ด็อกเตอร์กิน
ด็อก โอ้ ด็อกเตอร์เคลียร์กระเพาะ
อ่ากินกาแฟ
ดีกว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ด็อกเตอร์วิซีไปแล้ว
ใช่
พี่ซี
วิซีไปแล้ว
ด็อกเตอร์ต้องกระเพาะ
กระเพาะ
กลิ่นแหนมมันจะหายไปเลย
เออ
ใช่เรามากาแฟดีกว่าด็อกเตอร์จะได้ช่วย
เออ
รักเธอตลอดไป
กลบกลิ่นแหนม นี่ค่ะเดี๋ยวชงนี่เลยค่ะ
เอาเร็ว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 กดไปเลยค่ะกดไปเลยทุกคน
เพื่อนรอแป๊บหนึ่งโชคดี TikTok ยังไม่หลับเดี๋ยวทำคูปองให้
เอ
ว้า
โอเค
อ
ยน่ารักจังเลย
นี่ ระหว่างนี้กินมะขามครัวอ้นสีไปก่อนนะคะไปที่ช่องครัวอ้นสีค่ะ
เล
ครัวอ้นิสีก็มา
ศโกอ้นสีมะขาม
ไม่มีตะกร้าค่ะเพราะว่าไม่มีห้าพันมาซื้ออีแท็ค่ะ
อร่อยมาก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 
ไม่แต่ว่าแต่ว่าอย่ากดเยอะนะเพราะมีแค่กี่ชิ้น
มีมีในสต็อกอยู่ห้ากระปุกค่ะ
เฮ้ยเอาตะกร้าขึ้นเลย
เอาแต่ขึ้นที่ไหน
เอาตะกร้าขึ้นเลย
อ้น
ไม่เอา
อ้นจะ
เร็วดึง
สงสาร
พี่อ้นจะมาขายอะไรอ่ะ
เร็ว
ไม่หนูไม่ได้ขายหนูหนูแวบ
ขึ้นขึ้นตะกร้าพี่อ้นได้ไหมมีอยู่ห้ากระปุก
โอ้
ๆมันมันเล็กกว่า เอสเอ็ม
มีอยู่ห้ากระปุก
อีอีกมันเล็กกว่า เอส เอ็ม อีสงสาร
แล้วก็ได้ไปคนละครึ่งหรือยัง
ยังไม่
ลงทะเบียนหรือยัง
มีตะกร้าไหม
ยังไม่ลงไม่ได้เลย
ให้พี่อ้นได้ไหม
ถ้าถ้าไม่ถึงเอส เอ็ม อีนี่ลงทะเบียนได้นะ
หรอ
คนละครึ่งอ่ะ
อืม
ครัวอ้นสีเนี่ยนะ
เออครัวอ้นสีลงทะเบียน
เออ
แกเขาทำทีละสามซองห้ากระปุกเนี้ยหลานฉันน่ะ
ได้ เออ
เออนั่นนั่นนั่น
มีอยู่กี่กระปุกตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าขายตอนเนี้ยจะได้ไหม
ลองดูในครัวอ้นสีดูนะคะพี่เบล
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เอาเลยเลย
เอาจัดไปจัดไป
พี่เบ
เออ
แล้วเอา
ลดูในครัวอ้นสี
เร็วเร็วเร็วพี่เบลพี่เบลเร็วเร็ว
มะขาม
พี่เบลมันน่าสงสารแล้วก็อาจารย์ก็เหม็นแหลบเหม็นแหนมด้วย ด็อกเตอร์ไม่ใช่อาจารย์ต้องเรียกอาจารย์ตั้งแต่วันนั้นขอโทษนะคะพี่ติ
อาจารย์
ที่จริงเรียกเรียกเจ๊ติ่งก็ได้
อาจารย์แล้วหนึ่ง
หรอเจ๊ติ่งเหรอไม่เอา
ใครเป็นคอกาแฟอยากให้ชิมจังเลยอ่ะ
แม่ขอกาแฟ
แม่
ตะกร้าไหน
มา
นี่จ้ะ
เอาทุกคนมา
กาแฟสีเรสจ้ะทุกคน
ต่อไปทุกคน
กาแฟสีเลสนะความ
อ้นมะขามเธอแหละเมื่อกี้อ่ะเออ
ใช่ มะขามเลิศอร่อยซึ่งมีของนิดหน่อย
เออ มีตะกร้ามะขามด้วยไหมมันเลิศนะเมื่อกี้
มันเลิศใช่
อ่ะต่อไปค่ะเป็นกาแฟ
กาแฟสีเรสเป็นกาแฟที่พี่อ้นพี่ย่าทำด้วยกันนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพความหวานมาจากหญ้าหวานความมันมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพราะฉะนั้นจะได้ไขมันดีเข้าสู่ร่างกายด้วยอร่อยไหมอาจารย์
อืมความหวานมาจากหญ้าหวานความมันมาจากน้ำมันมะพร้าว
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ได้ไขมันดีเข้าสู่ร่าง
ไขมันดี อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยมันเลิศ
อร่อยไหม
เฮ้ยมันเลิศ
เฮ้ยมันเลิศอยู่
เลิศ
มันมันไม่เหมือนกินกาแฟแต่มันอร่อย
สำหรับคอกาแฟมึงไม่ต้องไปเข้าร้านอะไร
อร่อย
เออ
สองร้อยสามร้อยบาทไม่ต้อง
ใช่
ถูกอันเนี้ยสามสิบซองนะคะวันนี้ในตะกร้านะ
อันนี้
เฮ้ยอร่อยจัด
อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่ถ้าสองซองสองถุงแบบนี้หกสิบซองอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เออ โอเค
เลิศ
ไปเลยทุกคนเลิศเลิศมากเลิศ
เลิศ ตกวันหนึ่งนี่ประมาณซองประมาณห้าบาทมั้งห้าหกบาทเนี่ยแหละ
ครับ เออเออเออ
เลิศเธอเราคิดดูว่าสมมุติว่าเรากินปลาท่องโกกินอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวบานใช่ป่ะ
อ่ะ
แต่เครื่องดื่มอันเนี้ยกาแฟเนี้ยมันไม่ทำให้เราบานนะ
ครับ
มันก็มีทั้งเอ่อความหวานเนี่ยมาจากหญ้าหวาน
อืม
ใช่
ความนัวมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพราะฉะนั้นวันหนึ่งอ้นเนี่ยบางทีสามซอง
ถูกต้อง อ่ะกิน
แล้วก็ดื่มเย็น
ดื่มเย็นใส่น้ำแข็งก็อร่อย
ดื่มเย็นก็คือปั่นรวมกับน้ำแข็งเลยก็เป็นปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วเลย
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
เธอตลกไหมอ่ะ
อร่อยมากโอ้ตอนออกมาเดี๋ยวร้องเพลงด้วยเลยฟัง
เออ ขอ
เออ
อืม
ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกา
คืนกับนั้น ไปเรียกลุงมาไปลุง
ล
ไม่เอาตลอดกาล
อยู่
ไม่ก็ไปตลอดกาลแต่ตรงไหน
ทำไม
มีไหมความรักครั้งใหม่
ก็ได้
อุ๊ย
เอาไหมล่ะแถวทวินทาวมีไหมล่ะ
สต็อกพี่อ้นกลัวขายหมดอ่ะ
หมด
ไม่ไปดูไปดูสต็อกมะขามแล้วว่า
มีได้ยังได้ยัง
มีแต่ละอย่างละหนึ่งอย่างละ
หนึ่งได้ไหมอย่างละหนึ่ง
มีอยู่อย่าง ก็ปักให้หน่อยได้ไหมล่ะถ้า
เออเอามาเอามา
เอาอย่างนี้
ไม่หมดอ่ะ
เอาละทุกคนอันนี้พิเศษเลยนะฮะ
มีอย่างละหนึ่งตะกร้า
ถ้ามีอย่างละหนึ่งตะกร้าถ้าเห็นของพี่อ้นมาปักเลย
มึงปักเลย
ถึงปักเลย
เออ
ใครจะได้ไปอ่ะ
ได้เดี๋ยวปักเลยเดี๋ยวจะ
ไปเลยตะกร้าแตก
เออไปได้ยังมีอย่างละหนึ่ง
ถ้าเห็นมะขามรวบไปมันเหมือนสร้างเออเธอไม่ต้องไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเธอกดอัน
คุณจะโชคดี
เอออันนี้
นี้อย่างละหนึ่งมีมีอย่างละหนึ่งจริงไปดู
อย่าง
มียัง
สิพี่เมย์
ละหนึ่งอ้น
พี่อ้น
อ้น
อ๋อพี่อ้นอยากจะลองตลาด
ใช่อยากลองตลาดหลาน
อืม
ขายมานานแล้ว
ไง
อ๋อ
ขายมานานแล้วมีแค่วันละห้ากระปุก
มัน
แล้วที่
ครับผม
มันเล็ก
ที่เหลือคือพี่เอกินหมด
มันเล็กกว่า เอส เอ็ม อี อีกอะมันคือลายยิบอะ
กลัวรวยกลัวรวย
ถ้าใครยังไม่เห็นตะกร้านะครับออกแล้วเข้าใหม่นะครับออกแล้วเข้าใหม่นะครับ
เออ
มันคือ
เออออก
นางกลัว
ผู้ประกอบ
แล้วเข้าใหม่
รวย
การรายยิบอะ
ทุกคน ออกแล้วเข้าใหม่ทุกคน
นางกลัวรวยค่ะ
เออออกแล้วเข้าใหม่
กินมะขาม
ใช่แต่ระหว่างรวบมะขามก็รวบกาแฟไปด้วย
กินมะขามคู่กาแฟไปเลยจ้ะ
แต่เราจะบอกว่ากาแฟของเราเนี่ยคือโรบัสต้าอาราบิก้าเราไม่ได้เอามะขามไปคั่วเปรี้ยวๆให้กินนะคะโนนะคะอันนี้ต้องแยกแยกแยะ
ครับ อืม อืม เออ
ใช
มะขามที่เหลือสต็อกละหนึ่งสต็อกละหนึ่งมันก็คือมะขาม
่ อันนี้อร่อย ใครชอบกินกาแฟหวานหวานมันๆแล้วไม่อยากได้น้ำตาลเข้าสู่ร่างตัว
เออ
ตะกร้าผิดคืออะไรป้า
นี้ใช้หญ้าหวาน
เจอตัวนี้
ยาบอกว่าตะกร้าผิด
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ตะกร้ามันขึ้นเป็นไฟเบอร์เอ้ยพี่เบอร์พี่เบอร์
อ๋อพี่เบอร์
พี่เบอร์
พี่เบอร์
เออ
เดี๋ยวพี่เบอร์ตัวต่อไปนะจ๊ะ
ใช่อันนี้กาแฟก่อนค่ะ
ขอกาแฟก่อน
เออ
พี่เบอร์
ค่ะ
ขอกาแฟกาแฟก่อน
ก็โปรดี
มันมันเขียวๆเหมือนกันขอโทษ
แล้วไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราขายราคาดีมากเราไม่เคยขายราคานี้หนึ่งเก้าห้านี่พูดจริงๆสาบานให้ไฟหล่นใส่ทีมเราเลย
ใช่สามสิบซอง
ขอกาแฟก่อนนะจ๊ะทุกคน
อ่าโอเคกาแฟมาแล้วจ้า
จริง
โอเคกาแฟมาแล
ห้าสี่สามสอง
สามสิบ
้ว
หนึ่งกดไปจ้ากาแฟพี่ย่าและพี่
ซอง
ไปเล
เป๊ก
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทจ้า
ย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทจ้าเร็ว
ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดสองสองถุงใหญ่นะคะหกสิบซองสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจ้า
แล้วเนี่ยพูดไม่ได้จะเอาหน้านะอันนี้สาบานก็คือจะส่งไปที่อาสมเขาเรียกอะไรนะตำหนักของของท่านอาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์
ใช
อาจารย์เบียร์
ท่านอาจารย์เขาเรียกอะไรออฟฟิศ
่อืม
เออเรียกว่าไซตามะ
เออ
ไซตามะของอาจารย์เบียร์
ไซตามะเรียกว่าไซตามะ
ออฟฟิศออฟฟิศคนแก่ตำน้ำพริก
เอาพี่คนใส่เขาตำน้ำพริกไซตามะ
เนี่ยบรับเขาอีกแล้วบรับเขาอีกแล้ว
จริงๆ
วันนั้นก็ถามเขาก็บอกว่าเนี่ย
เดี๋ยววันนี้สิบสองมาพี่ย่า
เดี๋ยว
เธอ
อาจารย์
มา
ขิงเขายัง
เบียร์เหรอ
เออ
เออ
อ๋อเลิศ
ขิงแล้วนี่ได้ได้รถตู้ใหม่อวด
เออมาสิ
เธอโทรสิเธอโทร
โอ้ยเลิศ
สิบสอง
เออได้รถไฟอวดโอ้โห
เธอโทร อ่ะมาโทร
ตั้งไอ้นี่ไงมาขายน้ำพริกไง
เนี่ย
อ่
เออ
ส่งรถไงส่งรถ
า
ได้ iPad ใหม่ด้วย
เออ
เอ
iPad ด้า iPad
อ iPad ใหม่
iPad ใหม่
หรือยัง iPad ใหม่
แล้วก็มีทีวีทีวีใหญ่พี่ย่าแปดสิบห้านิ้ว
เออ
โอ้ยเลิศ
ไอ้ไอ้ไซตามะขี้อวด
จะจะ
เออ
ผมบอกให้
ทุกอย่าง
เอางั้นฉันก็ไม่ต้องไปบริจาคแล้วเหรอ
เออไม่ต้องหรอกโอ้ยเขารวยแล้ว
ไม่ต้องหรอกเขาไม่รวย เออเขารวยมาก
เขารวยแล้ว
เธอโทรไป cancel ให้หน่อยว่าฉันไม่ให้แล้ว
เออ
เออโหไซตามะ
หนึ่งเก้าห้านะคะจันเบียร์เราไม่ให้แล้วเนอะขอโทษที่มูสาวันนั้นนะคะอ๋อไม่ใช่มูสาเรียกว่าพลิกลิ้นแล้วกันนะคะ
เออ
ลิกบิน
ก็คืออันนี้หนึ่งเก้าห้า
อันนี้ผม อันนี้ผมทยอยขึ้นตะกร้าพี่อ้นแล้วนะ
ทยอยขึ้นตะกร้าพี่อ้อนว่ะ
ทีทีละหนึ่งกระปุก
ที่ใครใครทันกดได้เลย
ใครทานกดได้เลยมีอย่างละหนึ่งนะคะมะขามน้องออมมี่นะคะน่าเอ็นดูจากครัวอ้นสีจ้ะ
จ้ะ มีมะขามอะไรบ้างในตะกร้า
ก็มีเปรี้ยวจี๊ดมีหยีซิ่งมีกลมดิกขามพริกเกลืออร่อยทุกอันไม่มีอัน
อ่า อ่า
เบอร์เบอร์อะไรส่งให้
ไหนมีเม็ดเลย
ไอพริกเกลือน่าจะอร่อย
อ่าเลิศ
พริกเกลืออร่อยเป็นมะขามมะขามแช่
เออ
ชอบอบสดชอบอบสด
อิ่มคลุกพริกเกลือ ใช่แต่อันนี้เปรี้ยวจี๊ดสำหรับนักดื่ม
อันนี้เปรี้ยวจี๊ดก็เลิศ
นักดื่มนี่คือฟื้นฟูขึ้นมาเลยพวกวันเฉลิมเอ่อแล้วก็แม่วันเฉลิมชื่ออะไรนะลำยอง
เออก็เดี๋ยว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 โทรหาอาจารย์แล้ว
อ่ะอื
อย่างเงี้ย
เปิด
อืม
มอืม
เนี่ยลำยองอย่างเงี้ย
เออ
กินแหนมอย่างเงี้ย
หมายถึง หมายถึงพี่เธอจะพูดถึงพี่เป๊กอย่างนั้นไม่ได้นะเออ
ไม่ได้เนาะ อ่า
เธอจะพูดถึงพี่เป๊กอย่างนั้นไม่ได้นะนี่เขากำลังจะเปลี่ยนรายการแล้วนะจากคนละเป๊กเป็นคนละสามเป๊ก
ค่ะ เป็นไง โอ้ยมันเยอะเลยเนาะแม่
คนละสามเป๊กเลย
ตาบอดเลยอ่ะ
เออ
เอาแล้วเบียร์ได้ยังอาจารย์เบียร์ได้ยังคะ
อาจารย์เมียกำลังไลฟ์สดอยู่
อ่
อ๋อไม่ได
เออ
แล้วก็แล้วก็
าตอนนี้
้
พี่หมีเขาเนี่ยไปอยู่ไอโรงงาน
เออ
อ๋อไม่
เออ
ตอนนี้ทุกคนไลฟ์สดกันหมด
ได้
ตอนนี้ปั่นน้ำพริกกระจากระจายจ้าแล้วก็จะสั่งส่งทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนั่นน่ะ
เลย เลิศ
ถามจริง
นางไปแบบนี้มาเนี่ยเป็นร้านไงไปเปิดตลาดแตกมาแล้วก็ไม่รู้ศักยภาพตัวเองนี่ก็
จริง
แล้ว
ไประดมคนแก่หมดหนองจอกน่ะ
โอ้
เขาเสียชีวิตกันหมดแล้วตรงนั้น
เออ
เพิ่งมาเราเมื่อวานเนาะเมื่อวานซืนเนาะเพิ่งมากับ
แล้วนางโปรโมท อ๋อ
เมื่อคืนเขาบอกเขา
เราเมื่อวานซืน
เขาหาพี่เป๊กได้ไปล้านกว่าเขา
จริงเห
เออ
บอกจริงๆ
รอ
เออ
เขาวันนั้นก็แบบพี่ย่างไงล้านกว่าบาทไม่ใช่
เออเขาก็
ไม่
เหรอ
ไปละ
ถึง
ไม่ถึงล้าน
ถึงเขาบอกอวดมาถึงใหญ่
เออ
เหรอ
เลย
เออ
อ๋อโอเคถึงก็ถึง
เขาเจอขิงใหญ่เลย
เออ
โอเคถึงก็ถึง
ทุกคน
เหรอ
พันสี่ร้อย
ช่วยกันกดกาแฟด้วยนะ
ไอ้กดเลย
อ่ากด
กาแฟ
ค่ะ
แล้วร้อยเก้าห้าเองมีหนึ่งเก้า
กาแฟ
บวยพี่อ้นหมดหลายตะกร้าแล้ว
ห้า
พี่อ้นของพี่อ้นหมดหลายตะกร้าแล้วนะ
มะขาม ก็มันมาแค่หนึ่งมันจะไม่หมดได้ไงเอ้า
พี่อ้น
เออมีมีอีกไหมอ่ะ
เธอมะขามฉันมาแค่หนึ่งเอ็มเป็นผู้ประกอบการเป็นแบบอยู่พอเพียงจ้ะ
โอ้กาแฟขายดี
เอส เอ็มอี
แต่อันนี้เอส เอ็ม อี
เออเออ
เป็นเป็นผู้ผู้ประกอบการรายยิบ
เออ
อืม
พี่
รายใหญ่
อ่า
อ้นขายน้ำพริกตาแดงด้วยเหรอ
เออ
น้ำพริกกระแดงก็มี
น้ำพริกตาแดงมีสี่ออเดอร์
โอ้
ว้ายออเดอ
หมดไป
น้ำพริกตาแดงเป็นเสียเด้อ
พรุ่งนี้ไม่มีขายแล้วนะ
น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงที่เหลืออยู่ในครัว
เธออย่าซื้อ
เออ
เดี๋ยวหมด
เออมีสี่กระปุก
เอออย่ามัวแต่ไปซื้อจันเบียร์ซื้อโคนสีด้วยมีดูในตะกร้าสีด้วยนะ
ผมปาตะกร้าตอนนี้ผมปาตะกร้าของกาแฟอยู่นะทุกคนกดได้นะ
จ้ะ
กดได้เลยนะครับกดได้
สีเลศ
กาแฟ
เลยกดได้เลย
สีเรศหนึ่งเก้าห้านะจ๊ะ
ทำไมถึงชื่อสีเลศเราชื่อสีพันธุ์พี่ย่าชื่อธัญเลศก็เลยเป็นสี
กาแฟ
สี
เรศ
สีเรศ
ตอนแรกจะชื่อสีธัญญา
ตอนแรกจะเป็นสี กลัวเป็น
กลัวกลัวเป็นเออ
สีธัญญา
เป็นกลุ่มเป้าหมายเล็กๆอันนี้เราอยากให้ตีกว้างก็เลยเป็นสีเลศ
เออ
ต้องการตลาดใหญ่
เออ
แต่อยากตลาดใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็น hospital
เออ
ก็เลยเป็นสีเลศเข้าใจป่ะโอ้
สีแรก
ฮิว
กดค่ะ
ไปกดไป
กาแฟตัวนี้ช่วยหยุดการเอาของเข้าปากด้วยนะทุกคน
จริงอย่าง
เออ
มันจะไม่จุกจิก
สมมติคุณ คุณดื่มกับอาหาร
เออ มีหน้าล่ะดูพี่เล่ดูพี่ย่าดิ
พี่เล่
สีเล่สีเล่ไง
ใส่เสื้อผ้ามั่นใจ
ใส่เสื้อผ้า
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ L
พี่เล่
ใช่ค่ะ เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ L ค่ะเสื้อกาแฟตัวนี้
ชีวิตต้องมีความสุขนะพี่อ้น
ล่าสุดดรมริกาเรียกพี่ย่าว่าพี่เลศแล้ว
พี่เลศพี่เลศ
นางนางดิ้งแอนแดงทุกวัน
ใช่ก็คือถ้าดื่มตอนเที่ยงใช่ไหมคะช่วงบ่ายเราชอบกินจุ๊บกินจิ๊บใช่ไหมซื้อ
จริง
ใช่ใช่
ขนมเบื้องไปกินที่ออฟฟิศซื้อขนมโตกงโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยช่วงบ่ายเราจะไม่กินยุบยิบเลยเพราะว่าสีเลศเต็มท้องแล้ว
ถูก
เออสีเล่
ใช่ค่ะ
ๆไก่เถื่อนน่ารัก
น้องโมเน่น่ารัก
อย่าลืมนะคะ
อะไรนะ
มาก
ทุกคน
ไก่เถื่อนเรียกว่า
ตารอเลย
ไปที่บะหมี่มาเฟียก่อน
ไก่เถื่อนโมเน่ เรียกว่าไก่เถื่อน
อ๋อ
โมเน่มาวันที่เจ็ด
อ๋อแล้วเขาชื่อไก่
ใช่
มามาที่นี่ไหมคะ
เถื่อนที่เจ็ด
อันนี้ไก่ป่า
เออ
อันนี้อันนี้พี่ป้าอันนี้ไก่ป่าป้าไก่ป่า
ไก่ป่า น่ารักอะเป็นหงอนแบบเออ
เอออันนี้ไก่เถื่อนนู้นไก่ป่านี่นี่นี่ก็น่ารัก
แล้วโมเน่มาที่นี่อะค่ะโมเน่โซ
ไม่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 
มาเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินตับเด็ก
เออ
แล้วแล้วแกยืนแกยืนสภาพเนี้ยไหมอ่าอ่าอ่าแล้วโมเน่อะไร
มึงพูดเรื่องอะไร
อย่าเลยอย่าเลย
อ่าโมเน่อะไร
พูดเรื่องอะไรก่อน
อย่าเลยเออ
มึงปรึกษากูก่อน
โอเคครับเดี๋ยว
ได้คร
ขัอไปคิวต่อไปเลย
บ
เลิศมากเลิศ
นะคะ
จ้
มาก
อ้าวที่ต่อไปเธอไล่ฉันเลยเห
า
ฝาก
รอ
ฝากพี่ย่าไว้วันพรุ่งนี้ด้วยนะ
ต่อไปเป็นพี่แป้งอจิรา
ฉันมี
อ่
แป้ง
จิตใจนะ
อะไรนะ
า
ฉันมีจิตหัวจิตหัวใจเธอไล่อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เธอมีหมด
พี่โอนพี่โอนขายน้ำพริกได้ช่องหนึ่ง
พี่อ้นว่าก่อนน้ำปีเยอะๆ
จริงเหรอ
พี่อ้นจะอยู่ต่อก็ได้
ไม่อยู่ไม่อยู่
สวัสดีนะค
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ะทุกคน
พี่ยาขอบคุณมากครับ
มากค่ะขอบคุณ
สวัสดีนะคะ
พี่ยา
ค่ะพี่ย่า
สวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ไม่ยังไม่ได้ขาย
ค่ะ
พี่ย่าวันนี้ไลฟ์ไหมอ่ะ
อะไรเลย
จ๋า
ไว้ไลฟ์วันนี้ไลฟ์อีกไหม
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์แล้วค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้
งั้น
เสียงหาย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เนาะ
อ๋องั้นก็ไม่ต้องรีบกลับแต่ก็ยืนอยู่ได้อ่า
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเคลียร์ที่บ้านก่อนเนาะ
พระจันทร์เต็มดวง
พรุ่งนี้เจอพี่ย่าได้ที่ช่องพี่ย่าใช่ไหม
ที่ช่องพี่อา
พี่ย่านะ
ธัญญา underscore ลียา
ค่ะธัญญาเดสกอเรีย
พรุ่งนี้
หกโมงหกโมงเจอ
นะจ๊ะ
พรุ่งนี้ไก่เถื่อนมาไก่เถื่อนมา
กันนะ
กระเทือน
วันที่เจ็ด
อ๋อเหรอก็ประกอบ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 ก่อน
แฮกเวลาพูดเออ
ตะกร้ายังอยู่นะครับทุกคนสามารถกดได้อยู่นะครับตอนนี้
บอกให้แม่
กดได้เรื่อยๆค่ะตะกร้ากดเรื่อยๆ
นี่นี่หมายแล้ว
เนี่ยแล้วเรา
ด็อกเตอร์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ะขอบคุณ
พี่อ้น
พี่ยาขอบคุณมาก
ค่ะ
จะไปไหมเอาไปไหมให้อันหนึ่ง
ฮะ Wi-Fi เหรออ๋อไอที่กดเปิดเหรอ
นี่นะ เออจะเอาหรือเปล่าล่ะ
เออ
ลุงจะได้ไม่ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออโอ้ยไม่รู้เรื่อง
เออเอาทำไงอะ
เออไม่รู้เรื่องเลย
เลยว่ะ
แล้วไปเสียบกับอะไรอะ
เออ ก็เสียบอย่างนี้ไง
ก็เนี่ยครับ
แม่อย่าว่าพี่โอน
นี่นี่นี่
เออ
ทำไมต้องพูดว่าโง่
นี่นี่
แหมกูเบื่อกูเบื่อพี่
แรงๆอย่างนั้นอะ
นะครับ
แฟนพี่เอจริงๆเอาไป
ก็นี่ทำอย่างนี้เอาแต่
ไหนทำไงสอนดิ
เออมึงเสียบ
แล้วให้ลุงเอไปเสียบจอ
ไม่ไม่เจ็บเจ็บจอเสร็จใช่ไหมแล้วก็กดอย่างนี้เอา
เออแล้วแล้วก็ให้ลุงเอเออมึงมึงอย่าโชว์มึงอย่าโชว์เออ
เลิศ แล้วหนึ่งนาทีเอาห้ามหมอห้าม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็แล้วก็
อ่ะ ไม่
แล้วไง
แล้วก็พอพอเสร็จแล้วก็มากดอย่างนี้มัน
ทุกคนยังกดได้อยู่นะครับ
อ๋อดุบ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 เออมึงไม่ต้องใช้เออ
เนี่ยเนี่ย
เลิศ
เฮ้ย
แม่จะเมื่อยทำไม
เออไม่ไม่ทำไม
แล้วก็ให้ลุงเออยู่บ้านให้ทำไป
เออเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ขึ้นขึ้นเนี่ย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 
ธุรกิจจีนเทาเหรอ
เออ
เอ
โอ๊
อ
ย
แกสีไหนจีนจีน เลิศมาก
เออ